เข้าไปมันดึงบ่ขึ้นเลย
สอนปลาหนองพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีหกสาม
จับได้ยัง
พี่ สอนสอนปลาหนอง มีบ่เนาะมานี่เบิ่งมันสิหมานบ่เด้อพี่น้องเอ้ย มันสิหมานบ่มันสิหมานบ่
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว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 พี่ ตังตังมาเบิ่งปลาหน่อยตัง คือสิบ่มีปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยน้ำใส เดี๋ยวเดี๋ยวไปลง YouTube ช่องเหยี่ยวดังมวยสยามเด้อกดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่พี่พี่ชนไม่ค่อยแล้ว
โอ้ยมีแต่ปลาเข็งหน่อยเด้อบัดนี้ เดี๋ยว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 
โอ้ยปลากระเดือด โอ้ยเอาปลาแดกว่ะ อืม
พี่
เอาต้องไปช่อนไหนเย็น
หน้าช่างต้อม
สั่นลง
เฮ้ยเปลี่ยนจะได้บุญเนี่ยสะเงากูหลุดเลย
อดี สายใหญ่สายใหญ่ อดีบ้าน
ใส่
ขอบข้อนะบ้าน
ใส่ใส่มันมีปลาบ่ไม่ใช่ปลากระเดิดก้อยเด้อบัดนี้ก้อยก้อยเด้อ ก้อยก้อยก้อยปลากระเดิด
ผมผมมีบัตรอย่างนั้นอยู่บัตรตารางคุณ
ใส่ล่ะใส่เบิ้งโก้ใส่ปลา
เดี๋ยว
โอ้ยมีแต่ปลากระเดิดหน่อย
เฮ้ยปลาใหญ่ก็มี
เดี๋ยวจะไปลง YouTube เด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเด้อนี่วิถีชีวิต หลังจาก แล้วเขาแล้วน้ำหน้าช่างต้อมนี่เห็นบ่
หาเขากินหาปลากินน้
หาปลากิน
นำเข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคืออยู่เว้ยคืออยู่เว้ย โอ้มันกระเด็นอยู่เด้อนะปลาใหญ่ปลาใหญ่ คืออยู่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 
เลยวะ
ใช่ล่ะเอาเอาในปลาตะเพียนไหมเว้ย
ปลานั่นเจ้าตัว
เอาได้อยู่ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย อุปปาก
ปลาสั่งต่อม
โอ้คืออยู่พี่น้องคืออยู่คืออยู่
ปลาป่าอยู่ในบ่อ
เออ คือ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  นี่
เอามันปลาคือบ่เห็นว่า
พูด หน้าหนองเพิ่นหน้าหนองเพิ่น
อ๋อปลา
หนาวลมแห้งเลยพี่น้องเอ้ย สามสิบเอ็ดธันวาคมส่งท้ายปีหกสาม เออนี่พาพี่น้องมาหากินปลาหนอง ปลาสะ
ไม่ได้ตุยเลยตัวนี้ เอาถังมาถังมาถังมาตักตองมา
ใส่ละแป๊บเอาเอาเนี่ยมาจับไปเอาเนี่ยมาจับเนี่ยมาจับ
ท่อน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 ก็มี นั่นนี่ท่อนท่อนท่อน โอ้เห็นไง
ไปพลอยปลามีมั้
ของแย่ของแท้
เอาเอาโอ้ยงามเว้ยงามเว้ยคือละคือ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 
เออ
ใส่ ใส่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 ที่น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 ี่
ใจเลย
จีเนาะ
อุ้ยปลาสลิดตัวน่ะ
โอ้ยปลากระเดินนี่ไม่ต้องก้อยใส่หม้อแดงเลยบ่นี่
ก็มีมาดิ
ก้อยก้อยดิเดี๋ยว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 ให้เพิ่นเอาไปเอาแนวมาใส่กันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดังมวยสยามเด้อเดี๋ยวผมจะอัพลงช่อง YouTube อืม
จับให้หลังกูแน่ตัวนึง
กินปลาส่งท้ายปีหกสามใส่โกโก้โก้ยืนมึง ใส่ปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ยปลาเข็งไงปลาเข็งไง ใส่ใส่ใส่
จับดีแล้วครับ
นี่แม่งอุ้ยอุดรูดเลยพี่น้องเอ้ยปลาเข็ง
เออจับโชว์นะครับ
เอาไอ้ตังตังจับด้วยตังเฮ้ยมันวางมันปักเลยมันปักเลย มันปักมันปักมันจะปัก มันจะปักเด้อมันจะปัก เออนี่ โอ้ปลาเข็งเนี่ยไม่แม่ใหญ่เลยเว้ยไหน
ยังก็ฟมือมันเด่น
อ่าใส่โก้โชว์ด้วยโก้โก้โก้โชว์ดู นี่เด้อนี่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 
ตังจับไหม
โอ้ใหญ่แห้งไว้ปลาเข็งบ่แม่นปลาเข็งพันบ่เว้ย ใส่ก็เห็นปลาปากน้ำ
มันปลาหูมันยาวขนาดมัน
บุดปลาแม่แล้วเนาะ ใส่
เฮ้ยตังดู
กลบก็มีกลบก็มี
ใส่ไป
กลบ
โอ้หมานเด้อพี่น้องเอ้ยมามามา ใส่ใส่ใส่ คือปลา
ยักษ์กบยักษ์
คืออยู่เว้ยคืออยู่เว้ยใส่กบ
นั่นดี
กบยักษ์
กบเลี้ยงตัวน่ะ
กบเล็ก
เห็นยัง
โอ้หมานี่แต่ว่าพอปลากระเดิดนี่โอ้ยเขาท่าให้เลย
อย่ามันตายอย่ามันตายอย่ามันตาย
บ่พาสามโตสี่โต
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นจับให้เบิ่งพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เพิ่นจับให้เบิ่ง สาสาพ้นบ่บ่คือหมู่เด้สายาว สายาว สาช่างต้อม
นี่แม่
ว้าวปลาโอ้ยปลาเก่ง
พุ่น
ไหนน่ะดังตอง
โอ้ยเห็น
โลแพงขนาดเลย เอาจับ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  ส่งท้ายปีสองพันห้าร้อยหก สิบสามพี่น้องสามสิบเอ็ดธันวาคม
โอ้ยมีแต่ปลากระโดดโอ้ปลา
ซุ่มซุ่มนี่ซุ่มวยานหนาว
ปลาดุกพี่
ซุ่มวยานหนาว สายลาฟ้ามาเบิ่งเบิ่งเขาจะเบิ่งป่านี่เว้ย ติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ นี่ขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับสนับสนุนคลิปดีๆขอบคุณเสียสมานบุญยอ
เอาถังไว้ก่อน
นี่สำนักกฎหมายพงเพชรทนายความขอบคุณคลินิก สุทัศน์การแพทย์รับรักษาโรคลินสีดวง คลินิกนายแพทย์วีรชน เอา ล่าไปด้วยบรรยากาศ ลมหนาวส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ปีนี้ยากแห้งลำบากแห้งโควิด
อุ้ยทำไมปลาใหญ่จังเลยอ่ะ
อ้าวนี่กำลังกำลังเลือกหลานไส้
เพื่อนอยู่นี่ซ้ำนี่ปลาอยู่นี่ซ้ำไหนเนี่ย
อิหยังอ่ะนี่
ปล่อยลงไปเลยเนี่ยทาง
เขากันอยู่บ่ อ้าว
มีปลาสอนปลาคอบ่
อืม
ปลาสอน
นั่นกบใหญ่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 สามตัว
อุ้ยกบถามตัวน้ำตัง
ใส่ กบมันมาจะใส่บัด
เอาหน้าดิ
เอามันคือติดแพ้วะท่านเนาะ กบคือติดแพ้วะ ใส่ยกขึ้นบ้างอ่ะยกขึ้นบ้างอ่ะยกขึ้นบ้างยกโชว์ได้ไหม
นี่ กบสามตัว
โอ้ซุ่มนี่ซุ่มพยานหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าน้อยก็สิเผาได้บ่นี่ เออ จักน้อยก็สิเผา
ใจเย็นๆ
อืมเอา
สามตัวนั่นก็
ซิดออกไปซิดออกทิม
ลาไปด้วยภาพบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ซิดออกซิดออกซิดออก
ซุ่มพยานหนาว
เกิดว่าเอาดิ
นี่ปลายังอยู่บ่มี
ปลากระเดิดก้อยได้ตัวปลากระเดิดก็ก้อยได้ตัว เอา ลาด้วยบรรยากาศภาพนี้ได้พี่น้องเด้อส่งท้ายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามพบกันใหม่ปีหกสี่สวัสดีครับ